สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่ครับผมพี่โอ๊ตว้าวว้าวว้าวพี่โอ๊ตยืนหนึ่งเลยอ่านะฮะมาเร็วมากเลยพี่โอ๊ตเรานะฮะ มาจ้ามาจ้านะครับ มาเด้อมาเด้อนะครับ ตอนนี้ไทยอุดรก็นอนนอนนอนละเด้อนอนละเด้อ <laughs> อดิศรก็มาแทนละเด้อละเด้อ
ทำไมพี่โอ๊ตมาเร็วจังแกจอบดูเราหรือเปล่า
โอ้ยพี่โอ๊ตจอบจอบแน่นอนนะฮะสายจอบนะฮะ อ่าพี่โอ๊ตเพิ่งมาถึงใช่ไหมเอ่ยแม่นจ้าเอาปลาส้มไปส่งนะจ๊ะ ครับ
เราไม่ได้ เราไม่ได้มาเช้าเราไม่ได้มาสายแต่เรามาบ่ายโมงค่ะ
ครับผม เอามาต้อนบ่ายนะครับ เอาปลาส้มไปส่งนะครับ แล้วก็ อ่าแวะเข้าไป อ่าหาลุงกับป้านะฮะเพิ่งออกมาจากบ้านลุงกับป้านะครับ พอดีเพิ่นเห็ดต้นไอ้กระถินกันนะครับ สวยมากเลยนะข้างในบ้านนะ พอดีเพิ่นคุยงานกันก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปออกมานะจากพี่น้องนะฮะโอ้ต้นกระถินแต่ละต้นสวยมากนะครับอ่าสีทองสีเงินอลามมากครับ เอฟ ซี ครับผมนะฮะบ่ได้ถ่ายรูปออกมาให้เบิ่งนะฮะพอดีคุยธุระป้าปังกันนะจ๊ะก็เลยเข้าไปหาเพื่อนนะครับ นะก็รอดูด้วยจ้าอันกระถินนะครับ มีวัดใดเนี่ยนะครับอดิศรยังบ่มีข้อมูลนะครับอ่า เอฟ ซี ท่านไหน อ่ารู้ข้อมูลทั้งเก้าวัดก็พิมพ์มาบอกหน่อยเด้อ อ่าที่รู้ๆตอนนี้นะครับ ก็มีวัดอ่า อ่าเขาเรียกอะไรวัดอ่าวัดถ้ำผาป่องนะครับ วันที่ยี่สิบห้านะครับ วันที่ยี่สิบห้าลุงพลไปเป็นประธานนะฮะสิบโมงนะครับ วันที่ อ่า วัดถ้ำผาป่องแล้ววัดดานพระอินทร์วันที่ยี่สิบสามนะครับเนาะยี่สิบสามดานพระอินทร์ อ่ายี่สิบห้าถ้ำผาป่องนะครับ วัดอ่าพี่แอดชิดนี่ผมบ่ฮู้มือนะครับ วัดวัดอย่างสักอย่างอยู่อุดรธานีนะครับ แล้วก็วัดป่าหนองแค่ของอ่าท่านทนายสมเกียรตินี่ผมก็ยังบ่ฮู้วันนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่จดไว้แล้วเก้าวัดนะครับ ก็พิมพ์มาบอก ด้วยเด้อนะครับจะได้แคปไว้นะครับ ตอนนี้ยังยังไม่มีข้อมูลทั้งเก้าวัดนะมีแค่สองวัดนะครับ นะ ก็แล้วก็เห็นว่ามีบัตวัดกวนอ่า กกตูมด้วยเนาะ นะฮะผมยังไม่รู้ว่าวันไหนนะฮะ ก็ เอฟ ซี ก็แชร์กันได้นะครับ คุณขวัญนะครับ กดไลค์ให้นะจ๊ะขอบคุณครับนะฮะขอบคุณหลายๆเด้อนะฮะ มานะครับ มาฝากกดไลค์กดแชร์ไลค์ไลค์ดันนี้ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะครับ กับอดิศรนะฮะกับ